สวัสดีครับพบกับผมในช่องช่างจ่อยฟิชชิ่งหากินที่ตะวันออกครับมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งปั๊มครับปั๊มมันบ่ตัดนะครับเนาะอ่ะเปิดหน้าให้เพิ่นเบิ่งแน่ นะครับนี่ ปั๊มทำงานอยู่ครับนี่อ่ะปิดน้ำ อ่ะปั๊มก็ยังทำงานอยู่ครับผม อันนี้เปลี่ยนด้วยตัวเองได้นะครับเนาะเนี่ย ขั้นตอนแรกเราสับคัดเอาลงก่อนครับขั้นตอนแรกสับคัดเอาลงก่อนเด้อครับนี่ปั๊มมันก็สิดับ ถอดปลั๊กออกครับ ถอดปลั๊กออกไปย่านไฟดูดครับผม เปิด เปิดฝาปั๊มออกครับ นี่นี่ครับตัวนี้ครับตัวที่เฮาสิเปลี่ยนครับผม เฮาบ่ต้องไปซื้อใหม่นะครับมันแพงตัวนี้ก็ ช่างจ้อยซื้อมาก็สี่ร้อยห้าสิบให้มันตรงรุ่นกันครับเวลานั้นก็ถ่าย ถ่ายรูปไปครับไปร้าน เขาก็สิให้มา ตัวนี้ครับนี่ตัวนี้มันพังครับนี่มันบ่ตัดเนาะครับเนาะเฮาถอดปลั๊กเรียบร้อยแล้ว ไขตัวนี้ออกครับ นี่ครับ นี่เรื่องนี้มันบ่ตัดครับนี่ นี่นี่ครับนี่ ตัวนี้มันเสียครับผม อ่าขั้นตอนต่อไปครับ ถอดสายนะครับเปิดบล็อกสายไฟครับ เพราะว่าตัวนี้มันบ่ได้พังนะครับถ้าตัวนี้พังคือถิ่มเลยแต่ตัวนี้พังครับเปลี่ยนได้ครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทครับดีกว่าเราสิไปซื้อปั๊มใหม่นะครับเนาะ ไล่สายครับไล่สายนี่นี่ นี่ไล่สายจะมีสายไฟครับนี่นี่ประมาณนี้ครับนี่จะมีสายไฟแบบนี้ เอาก็ไล่ขึ้นมาครับว่ามันเป็นเส้นไหนครับผม อ่าเดี๋ยวช่างจ้อยขอตัวง่ายไปฟังคุณครับ อ่าช่างจ้อยสิไล่สายนะครับเนาะนี่สายไฟมันก็ขึ้นมานี่ครับนี่ขึ้นมาครับ นี่ครับ นี่ครับมันเป็นยูคู่นี่ครับนี่เขาก็ฉีดถอดออกครับผม ใส่เวลาจังหน่อยนะครับเนาะ บ่ถึงสิบนาทีดอก ปลั๊กเขาถอดแล้วเขาก็ถอดออกไว้ครับ จำไว้นะครับเด้อถ้าจำไม่ได้ให้ถ่ายรูปไว้ครับ นี่ครับ ถอดสายไฟออกก่อน เปลี่ยนบ่ยากครับผม เปลี่ยนด้วยตัวเองได้ครับผม นะครับถอดออกแล้วครับผม อ่าอย่าเก็บน็อตไว้ดีๆนะครับเด้อ อ่า อ่าขั้นตอนต่อไปครับเดี๋ยวหมุนตัวนี้ออกครับผมนี่ นี่ครับใส่มือหมุนก็ได้ครับผม นี่ครับ สภาพมันพังเลยครับผมตัวนี้เขาห้ามปรับแต่งแล้วครับเนาะห้ามปรับแต่งเลยเด้อนี่เขาจะเขาจะมีเขียนบอกไว้ครับนี่ ห้ามปรับแต่งครับ ถึงเขาก็ใส่เลย นี่ อย่าลืมลูกยางนะครับมันมีลูกยางอยู่ข้างในนี่นี่ครับนี่ ลูกน้อยๆอย่างสิครับนี่ ใส่ลูกยางเข้าไปครับ ของเก่าถอดออกเลยครับของเก่า อืม เอาตัวไม้ไขเข้าไปแทนครับ มันมีลูกยางอยู่ครับบ่ต้องพันเกลียวเด้อตัวนี้บ่ต้องพันเกลียว บ่ต้องใส่เทปพันเกลียวครับ เดี๋ยวครับ ขันเข้าไปเพราะถึงมือนะครับเด้อ สุดหมดละ อ่าเรียบร้อยครับผม สายอันนี้จะทิ้งเลยครับนี่เก็บมาใส่มันคือเก่า ถ้าใส่ได้เลยครับถ้าใส่บ่ได้ก็บ่ต้องใส่ ปะครับ ต่อเขาใส่ครับผม อ่ะ เปิดฝาออกเอาตัวเก่าใส่ครับผม ใส่ไปหมองเก่ามันเนาะครับใส่เทละเส้น รอดมาบ่ล่ะถึงวะ อืมอ่า สายเขาเฮ็ดมาให้ยาวอยู่ด้วยครับนี่ อันนี้มันจะเปลี่ยนยากใช่ไหมมันมีคอกปั๊มครับแต่ผมมีคอกปั๊มก็สิง่ายกว่านี้ ใช่ละหูมัน นี่ดิ ใส่หมองเก้ามันนะครับนะ อ่าขันให้แน่นครับผมนี่ละ ตอนไปซื้อนะครับอย่าลืมถ่ายรูปไปนะครับให้มันตรงรุ่นกันเด้อ ถ้ามันบ่ตรงรุ่นกันมันใส่บ่ได้เด้อครับให้มันตรงรุ่นกัน อืม อ่าเดี๋ยวอ่าลองทดสอบเบื้องบัดนี้ เสียบปลั๊กครับ ใส่ละปลั๊กอยู่ไหน เสียบปลั๊ก ลองเบิ่งสิใส่ได้บ่ อืม น้ำยังไม่ได้เปิดครับนี่ เปิดหน้าเบิ่งกันครับ นี่ครับ เอาลองปิดนะครับที่นี่ รับนะครับผม เรียบร้อยครับแค่นี้ครับผม ก็ขอบคุณหลายๆครับสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมครับสำหรับคลิปนี้ช่างจ่อยกลาไปสำนีแล้วครับเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ